สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas นวซีเซิร์ฟเวอร์ CovidZ นะครับก็ถ้าคลิปเนี้ยเสียงผมแปลกๆผมต้องขออภัยจริงๆนะพอดีว่าช่วงนี้ภูมิแพ้ผมขึ้นนะเวลานอนเนี่ยแล้วผมหายใจทางปากเนี่ยมันทำให้ผมตื่นมาแล้วเสียงผมแหบนะผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆถ้าใครเป็นที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็น่าจะเข้าใจ feel ผมนะครับซึ่งวันนี้ผมมีแผนการอันใหม่ซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้ผมน่าจะไม่เคยลองใช้ที่ไหนมาก่อนนะครับซึ่งแผนของผมก็คือผมให้แอดมินสร้างตัวละครขึ้นมาทั้งหมดสองตัวนะครับตัวแรกจะเป็นชื่อไอ้จุ้ยตัวที่สองจะเป็นชื่อไอ้ฟิกนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้จากที่ผมนั่งดู stream มันมาพักใหญ่ๆนะครับ ผมเห็นไอ้ฟิกเนี่ยโดนไอ้จุ้ยเอาแคนกดแบบ สามสี่ คนจนไอ้ฟิกแบบร้องเสียงหลงอะแบบคือสู้ไม่ได้เลยผมต้องมาแบบช่วยน้องรักผมนะครับแล้วก็ค่อยไปรังแกมันตอนหลังซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะครับอยากตามผมมาเล่นก็สามารถไปโพสในกลุ่มนะเพื่อตามมารับโปรโมชั่นพันไว้เลยฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บักเดียวนะครับผม แล้วก็มันจะมีอะไรอีกนะส่วนนี้คือตัวละครเช่านะครับซึ่งตัวละครเช่าจะมีทั้งหมดสองตัวละครแล้วก็มีเช่าดาวด้วยนะครับ ส่วนอันนี้คือ item ฟาร์มนะครับ คนดูบอกเฮ้ยภูมิคลิปนี้เสียงมึงแปลกๆที่หายไม่ต้องตื่นเต้นครับกูก็พูดลำบากเหมือนกันครับทุกคน เดี๋ยวไปลองเล่นธรรมดาสักหนึ่งทีดีกว่าเพราะของผมมีน้อยนะครับ ต้องใช้สร้อยแบบประหยัด มา กายพร้อมใจพร้อมเฮ้าทำใด ดูก่อนเนี่ยเห็นปะไอ้ฟิกตอนแรกคือแบบโดนกดแบบเสียงหลงอ่ะดูดิดูดิโดนทับไอ้จุ้ยแบบเป็นแสนนะทุกคน ใส่จุ้ยนี่ดูพวกไอ้จุ้ยแบบสี่คนเหมือนกันนะครับคือต่างคนต่างเยอะแต่ตอนแรกอ่ะคือไอ้ฟิกมันโดนของมันอยู่คนเดียวซึ่ง <laughs> กูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่ได้ธรรมดาแล้วกูแกล้งแม่งเลยละกัน ไอ้จุ้ยก่อนเลย ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน การที่ผมรีบแกล้งเลยอ่ะผมมี <laughs> ผมกลัวผมกลัวผมแกล้งไม่ทันเพราะว่ามัน stream กันมานานมากนะผมนั่งดู stream มันแบบ ส่อง stream อะครับคือยังไม่ได้ลงมือเนาะ โอเคของพร้อม เราทำได้ ซึ่งเวลาผมยิงมันตายเนี่ยผมจะโดดขึ้นไปสูงแล้วก็เตะตัวเองออกนะครับเพื่อความเนียนให้ที่แบบเฮ้ยไอคนนู้นคนนี้เป็นคนแกล้งนะครับ หกเจ็ด โอเคตัวละครกูบักไอเวน อ๋อโดดไม่ได้ เพราะว่าเวลาแผนของผมก็คือผมจะโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วยิงมันให้ตายนะครับแล้วคือซ่อนตัวไม่ซ่อนตัวผมก็จะเตะตัวเองออกเพื่อให้มันเนี่ยไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนนะครับ มา น่าจะพร้อมแล้วแหละ เอาไอ้จุ้ยก่อนเลยตัวแรกแก้แค้นให้น้องรักผมหน่อยคือมึงเล่นน้องกูเยอะแบบไอ้ไอ้ฟิกแบบร้องเสียงหลงแบบ เสียงหลงก็ผมอีกอันนี้ใครมาเนี่ย หกเจ็ด เอฟ เจ็ด ได้บอโอเค โอเคลอยบนฟ้าได้อย่างแจ๋ว ไอ้จุ้ยหมัดฮุกใช่ไหมมึง หมัดฮุกใช่ไหมเดี๋ยวเจอกูแน่ทำน้องกู ทับก้อนก่อนละกันกันยิงไม่ตาย มา ผมจะให้มันด่ากันให้ยับแบบมันตีกันเองอ่ะและแอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้นะเขาบอกผมว่า เดี๋ยวแกล้งเด็กในเซิร์ฟผมด้วยนะครับพอดีว่าเวลาว่างผมก็ลงมาแกล้งเด็กในเซิร์ฟเออดีเนาะเจริญนะเด็กกันรักตายอ่ะคือกูไม่โดนแค่พวกไอ้จุ้ยไอ้ฟิกด่ากูโดนเด็กในเซิร์ฟด่าอีก โอ้ไอ้จุ้ยมันเกิดยังวะ ผมรอไอ้จุ้ยเกิดก่อนนะครับ นี่ ดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟิกได้ด่าแล้วเอาใหญ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเหี้ยฟิกเก็บหมดเลย
เดี๋ยววะโอเคจุ้ยมาทุบ
ดีแล้วไอ้เหี้ยนี่
ไอ้จุ้ยลงมาแล้ว ซึ่งผมบอกเลยอ่ะปืนกู damage เท่าไหร่วะโอ้โหเก้าเก้าเก้า ให้แม่งงงเลยวิ่งวิ่งอยู่กูตาย
เฮ้ยเหี้ยมันยิงโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยฟิกโง่ๆมึงไม่น่าทำได้นะ
มาฟักงงมาฟักงงเอ้าพี่ฟิกมาโอ้พี่ฟิก พี่ฟิกจัดให้ งง
เฮ้ยเหี้ยฟิกยิงกูหาแม่มึงเหรอไอ้ควาย
มันงงโดนจุดเดียวตอนนี้มันยังไม่เหวอครับคือมันยังคิดว่าไอ้ฟิกเนี่ยลุมยิง
ไอ้ฟิกมึงยิงกูทำเหี้ยอะไร
ซึ่งผมจะยิงมัน ไอ้ฟิกมึงยิงกูทำเหี้ยอะไร
อะ ไอ้เหี้ยนี่เบานะเว้ยกูส้นตีนไอ้สัตว์
อ่าแม่ก่อนมันมายังวะ
ยิงหาพ่อมึงอะของกูหมดละ
มาแล้วมาแล้ว ไอ้ฟิกแล้วฟิกไปยิงจุ้ยทำไมอ่ะ
ไอ้ฟิกมึงยิงกูทำเหี้ยอะไรมึงเอ๋อปะเนี่ย
เออ เฮ้ยมันอยู่ที่เดียวกัน
ควาย ไอ้เหี้ยแอดมินมันให้ของโกงไอ้เหี้ยฟิกมันเหรอวะ
มันอยู่ที่ มันมันอยู่ที่เดียวกันแต่มันยิงกันตายจริงๆมันต้องไม่ตายใช่แต่ไอ้ฟิกแต่จุ้ยตายไอ้จุ้ยมันก็เลยด่าไอ้ฟิกนะครับ
เหี้ย กูแตกเฉยเลย
กูแตกเฉยเลยกูขึ้นไปสู่กันละกัน
เฮ้ย
การมามองเห็นนะครับ
เฮ้ยอะไรโปปะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งลูกเบิ้ล อ้าวไอ้เหี้ยฟิกยิงกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยฟิก
อ้าว อะไรวะเซิร์ฟแม่งเป็นเหี้ยอะไรวะเซิร์ฟแม่งมีปัญหาแล้วว่ะ
ไอ้ฟิก
ไอ้เหี้ย โปปะวะ
ไอ้ฟิกงงอ่ะผมบอกเลยไอ้ฟิกแบบ
แอดมินมึงแบนโปหลีมันสร้างชื่อฟิกเนี่ยไอ้เหี้ยมันโง่จังวะ
กูยังไม่ทำอะไรเลย
สมเพศตัวแม่งเนาะ
เฮ้ยมา มาปกป้องกันดีว่ะ
เหี้ย แม่ง
เดี๋ยวผมจะไอ้ไอ้เฮียจุ้ยน้องรักของผมหัวร้อนเลยคือตอนเนี้ย
แอดมินแอดมินมีโปรมีโปรอยู่ในเซิร์ฟแอดมิน
มันจะ
ได้ยินกูไหม
มีโปรอยู่ในเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยเบาเนาะหล่อมากมั้ง
หาก่อนหามุมยิงก่อน
ดีละไอ้เหี้ยแอดมินแม่งเอ๋อ กูดีละกูดีละเจอกัน เจ็ด
โอ้มันดิดแล้ว
ห้า สี่ สาม
มันภาวนาว่ามันจะรอด
หนึ่ง
โอเค
แล้วไอ้เหี้ยดิดแล้วจ้าไอ้เหี้ยไม่ได้
เดี๋ยวต่อไปกลัวตัวใครดีวะ
จริงๆมันเล่น save ตัวแล้วไอ้เหี้ย
ไปอยู่ในเซฟ
ไอ้ฟิกหรือมันมันใครไว้เหี้ยมันโปรปะวะ
ผมไอ้จุ้ยก่อนละกัน ไอ้จุ้ยยังงงอยู่เลย
ไอ้ฟิกมึงยิงกูหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยฟิกยิงหาแม่มึงอะ
แม่ไอ้เหี้ย
มึงยิงกูหาแม่มึงเหรอมึงเอ๋อปะเนี่ยฮะ
แม่ง มันด่ากันเองเฉยอ่ะ
กูยิงเหี้ยอะไรมึงอยู่ในตี้กูไม่ใช่หรอ
อะไรไอ้เหี้ยพี่ฟิกขาวบางโพเหี้ยอะไรแม่งยิงกูแตกเนี่ย
อ่ะ
นรกพวกนรก
ตี้ไงมึงก็บ่นไง
มึงอยู่ในตี้กูไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายกูอยู่ข้างบน
รับตี้น้องเออ
ตี้เดียวกันแต่ยิงกันตายไอ้จุ้ย
เฮ้ยขึ้นตึกดีกว่าไอ้แจ
เอาแล้วกูไป
งง
นเพื่อนเลิฟ
เตะมึงทำเหี้ยอะไร
ไปไปไอ้แจนไอ้แจน
ผมต้องขึ้นไปสูงๆนะครับ
เดี๋ยวเราไปมึงตี้ใหม่ก่อนกูลงไป
เอามันเตะกูใหม่เพื่อน
เพื่อที่ว่าให้มันไม่รู้ว่าผมยิงมาจากตรงไหน
กูลงไปเตะเป็นเหี้ยอะไร
โอเคเพื่อนเขาไม่ได้ว่าอะไร
วิ่งเร็ว
กูแหวงกัดไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ฟิกมึงมันโง่
เดี๋ยวกูแว้งกัด
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูแหวงกัด
ไอ้จุ้ย
แต่กูว่าไอ้เหี้ยนี่จะแหวงกัดกูก่อน
ผมหามุมยิงไอ้จุ้ยก่อน
อ้าว เหี้ยอะไรเอาเอา
อ๋อ
เอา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 ไอ้เหี้ย
โอเคผมได้มุมยิงมันแล้ว
มีคนยิงปืนกู
เฮ้ยมีคนเป็นเมริโอดัส
เฮ้ย
ตีมาตีมาไอ้แจนเอ้ยไอ้ฟิกอ๋อไม่ยิงกูหาเหี้ยอะไรอ๋อ
มันมีคนมันมีคนบังคับปืนกู
มันยิง มันมีคนมาครับปืนกู
บังคับเหี้ยอะไรมึงหลอนปะเนี่ย ตีมาดิควาย
ตายตายจุ้ยตายจุ้ยตาย
อ๋อแล้วยิงน้ำเหี้ยอะไรเอ้า
อ่ากูตายไอ้โง่
มึงหลอนเหี้ยนี่แม่งเสพยาปะเนี่ย เอ้า
อย่าเอา
ไอ้เหี้ยแล้วกูตาย
เอ้า
ฟิกต้องรับมาเลยน้อง
ไม่ใช่กูไอ้ควายไม่ใช่กูนะ
ไม่ใช่กู
โกรธนะไม่ใช่กูยิงมึงนะกูไม่ได้ยิงมึงนะมึงอยู่ในที่กูมึงนะ ไม่ใช่ละเอาดิ
ไม่ใช่กูยิงมือนะ
แล้วกูตายได้ไงอ่ะ
ไอ้ควายที่หลังกูจะว่ากูไอ้มึงว่ากูทำเหี้ยอะไร
พี่ฟิกเก่าบางโค
ไอ้ว่าไป
มันตี
กวก
กูเจ้า
กันเอง
เออว่ะ
เออว่ะ
เอาของมาที่ฟิกหมดละ
<laughs> ไอ้เหี้ยจุ้ยมันเพิ่งรู้ เดี๋ยวผมไป
แม่งกวนส้นตีนนะแม่งใครไว้เหี้ย report แม่งนี้ไอ้เหี้ยนี่แม่งเม็ดเดียวตลอดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าอยู่ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวผม
ไอ้เหี้ย
report
เอาไอ้ไอ้ฟิกแบบที่ไอ้จุ้ยโดน
ไอ้เหี้ยดัดอีกแล้วกูดูทรงน่ะ
อะไรเนี่ย
เป็นไงวะ
ไอ้ฟิกฟิกมึงตายดิกูจะได้ดูของ
ไอ้ฟิก
โอ้มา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 
เออเอามาเอามา
ไอ้ฟิกไอ้จุ้ยมันแบ่งของกันอยู่วะ
โอเคเอามา
แบบว่าชีวิตมึงนี่น่าจะไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหม
ไม่มีดาวตัวจริงมีดาว
ดูมันด่ากันเองดิ
เอามามาไอ้เหี้ย ชื่อชื่อพี่แจนสาวบางพูแม่งยิงกูแตก
แป๊บนึง ผม
ฮะ
ผมเปลี่ยนใจเป็นผมไปแกล้งไอ้ฟิกดีกว่าปะ ไอ้จุ้ยมันโดนมาเยอะละ แต่ไอ้ฟิกโดนผมบอกเลยแม่งโวยวายแน่นอน นี่ไอ้จุ้ยมาทุก พี่น้องกันตีกันเองอะกูบอกเลยบันเทิง มา
มึงถาม ในเนี้ยกูคุมเซิร์ฟเนี้ยกูบอกเลย
เย็
คุ้มเหรอวะ
ด
เออ
กูคุมเดี๋ยวมึงรู้จักพี่จุ้ยหมัดฮุกอะเดี๋ยวมึงรู้จักตัวเต็งมาละ ผมต้องโดดเนียนๆครับเดี๋ยวมันมีคนเห็น ขึ้นมาละชิวต้องเปิดก๊อตก่อนนะครับกันแตกด้วย ไอ้ฟิกผมหาไอ้ฟิกผมต้องยิงไอ้ฟิกให้โดนนะครับ เออคงโดนหรอกโอ้ ภูมิเอ้ย ยิงใครไม่โดนเลยระยะมันไกลจัด ไอ้ฟิกตายฟิกตายฟิกตาย
บอกพูดพูดเลยนะ
อะไรจุ้ยจุ้ยลิ้นพันแล้วจุ้ยลิ้นพันละ
ลิ้นพันเหี้ยอะไรครับอะไรคือลิ้น
พี่จุ้ยมาทุก
เออ
พันไม่เข้าใจ
ใครใครคือลิ้นพันอะไรเอ๋อเปล่า
อ่ะอ่ะ
อะไรอะไรมึงอะเออคุยอะไร อ้าว
เฮ้ยฟิกกูไม่ได้ยิงนะฟิกกูไม่ได้ยิงนะ
กูรู้
ตายเองนะฟิก
อ่า
อ้อยควาย
ไอ้ฟิกกูไม่ได้
แย่งพวกกูทะเลาะกันเลยแต่ว่าวันนี้มันน่าจะไม่ใช่แล้วแหละนะ
ไม่อันนี้มึงเป็นลมแดดเองนะฟิกกูไม่ได้ยิงนะ อันนี้กูพูดจริงกูไม่ได้ยิง
ไอ้ฟิก
กูก็เห็นอยู่นะ
ไอ้จุ้ย
มึงจะยิงหาพ่อมึงเหรอเหี้ยเชี่ยอ้วน
ว่าเหี้ยแม่งเหลี่ยมซิกละแม่งเปลี่ยนชื่อเรามันทำให้เราแตกคอกันฟิก
เออไอ้เชี่ยอ้วนภูมิแม่งปัญญาอ่อนเดี๋ยวดูกูกระทืบปากมึงเด้
ไอ้
แม่งทำให้เราแตกคอกันเว้ยเหี้ยแม่งหัวหมอยิ่งหายเลย
เหี้ย เออ อุตส่าห์เราเป็นพันธมิตรแต่ว่าเสือกทำให้เราอยากแตกแยกไงเหี้ย
เออ จริงไอ้เหี้ยคนก็จะพันธมิตรจับมือกันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่ก็อยู่ไม่ได้
แต่ว่ามันมันเล่น
อะไรอะไรอะไรพูดไม่หยุดพูดไม่หยุดพูดไม่หยุดเลยอ่ะแม่งไม่พักเลย
มันมันเล่นมันเล่น เหมือนมันเล่นแบบว่ามันเล่นมุกปสามอะไรเงี้ยแผนปสามปสี่อ่ะ
เออ เหี้ยแต่แต่แต่ไม่ได้เอาตัวล่องหนเลยนะ
เฮ้ย มึงฉลาดจังอะวันเนี้ย
อืม
พูดไม่หยุดไอ้เหี้ยพูดไม่หยุด
คือผมพูดจริงๆนะถ้าจะเนียนกว่านี้ต้องเป็นเดฟล่องหนพอเราเป็นเดฟล่องหนใช่ไหม พอมันเปิดชื่อดูผมเนี่ยมันไม่เห็นเป็นสองชื่ออ่ะมันก็จะไม่คิดว่า มีคนอื่นมายิงนะครับแต่ว่าพอมันเป็นสองชื่ออย่างเงี้ยคือมันก็รู้เลยว่าจะเป็นคนอื่นมาแกล้งมันนะครับ
เออตัวทางทำแม่งอื่นเกินว่ะ
หูใจเฮียฟิกอึดจริง
โอ้จะตายละ
กูตายโอ้ยโอ้ยกูมืดู
ห
กูมืดกูกูโดนทุกเม็ดโอ้โหกูปั๊มยาไปติดเสียงยามาแล้วแต่ว่ายาไม่ขึ้น โคตรดี
ทำไมยิงพวกนั้นดิ
เจน้องอย่าเพิ่ง
อีเหี้ย
เดี๋ยวมันกำหมัด
ผมดึงแม่งมาเลย ตอนนี้มันจัดของอยู่นะครับเราฆ่าง่าย
คือกำหมัด กูจะกำใส่หน้ามึงอ่ะงอไหมล่ะ เหี้ย
มันยังไม่รู้นะครับ
ตายอูตายไอ้ตัว
จริงหรอกว่ะร้องได้
ตอนนี้มันยังไม่รู้ว่ามันโดนดึงมา
ตัวอู ตัวอูตัวไอ้อ้วนไอ้เหี้ยดิ
ยิงกูได้มึงยิงเลยมึงยิงกูได้มึงยิงเลยก๊อต
มันคิดมันจะคิดว่ามันอยู่ในเซฟป่ะน่ะ
นี่ล่ะ
หูยิงยากจัดทุกคนแม่งไกลมาก
สองร้อยกูมีโคตรเยอะ
เอาเอามึงจะดึงมาหาแม่มึงเหรอเฮ้ยเอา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 ไอ้เหี้ยนี่เอาเอา
มันไม่ได้ผลมันแจ้งไม่ได้
เอา
โอ้ย
ผล
เอาเอาเอา
ยิงไม่โดนเลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยดึงหาแม่มึงเหรอ
แจ้งไม่ได้ผลไงต้อง
วิ่งหนาวมากเพิ่ม
ไอ้สัตว์
หาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งครับหาหนึ่งหนึ่ง
ดึงหาแม่มึงเหรอ
แรงลมลูกกระสุนมาทาง
ก็จะยิงโดนแม่ง
เอ่อ
ไอ้ไหน
อ่าอ่ะ
ไหนหรือน้ำวะเสียงเมื่อกี้คุณคุณอ่ะ
ไอ้เหี้ยฟิกจะไม่เห็นเลย ใครมาวะเนี่ยแอดมิน
พี่พี่จะไปเซิร์ฟไหนต่อหรือว่าจะพักอ่ะ
เฮ้ย โอเคกูมีตี้ละ
ตายครับเองกูละ
กูมีตี้ละ
เออ
อ่าในเมื่อมึงสองตัวรู้ใช่ไหม
ได้ครับเอง
มึงสองตัวรู้งั้นมึงบันเทิงแน่ กูโดดลงมาเสิร์ฟมึงเลยละกัน
ไอ้ตัวถังมันบวกกันนัวจัดเลยอะ
ในเมื่อมึงรู้มาก
เอามาเอามาเอามาเออ
จัดของทำเหี้ยอะไร
กูท้อไอ้เหี้ย
จัดของทำเหี้ยอะไร
พี่โดนดึงแล้วอ่ะ
ตัวถังช้ำแบบมันบวกกันนัวเกิน
ของกูยิ่งจะไม่มีมึงจะดึงหามโอ้โห
พี่โดนดึงไปแล้วอ่ะ
ในเมื่อมึงรู้มากอ่ะ
เกิน
ของจะหมดค้างละ
เฮีย มึงจะดึงหาแม่มึงเหรอแอดมินไอสัตว์
<laughs>
เฮีย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกูดิ
เออ
แอปเก่งนะไอ้เฮีย
ช่วยกูดิ เอากูตาย
มึงชีวิตจริงกับกูได้เดี๋ยวกูไปแน่เกาหลานเดี๋ยวกูไปแน่
พุ่งจังวะ
อ้าวมันนึกว่าแอดมิน
เจอกูแน่
ช่วยหนึ่งดิพี่
โอเคมันนึกว่าแอดมินไม่ใช่กูใช่ไหมโอเค
กูไปกระทืบคาเกาหลานแม่งเลยไม่หนึ่ง แม่ไอ้เด็กเฮีย
วันนี้กูเนียน
ของตายเลย
แอดมินเหรอแอดมินเหรอแอดมินเอง
สัตว์ แต่ว่ากูไม่กล้ากันกูไปแน่เอาลอง
นี่แอดเองฟีก
เฮีย
ไปนี่
มึงจะดึงกูมาหามึงจะดึงกูมาหาโคตรเอาเอฟแล้วแต่นะอ่า
แอดมินคู่หูดูโอแอนเดอะภูมิ
ดูแม่งเล่นดิ อืม
ผมจะเอาให้ไอ้เฮียฟิกไม่ได้เล่นเลย
เออ สนุก อืม สนุกจริงๆสนุกมากมั้งนะ
ช่วยมึงสวนดิช่วยช่วยมึงสวนดิช่วย ช่วยมึงสวนดิช่วยมึงสวนดิ
มึงก็สนุกคนเดียวไปเหอะนะกูไม่สนุกกับมึงมึงเป็นเหี้ยอะไร
เอาดิเอาดิ ช่วยมึงสวนดิ
แต่ผมหาไอ้จุ้ยอะ
เอาดิช่วยมึงเอาดิ
ไอ้ฟิกมึงยิงกูทำไมวะแต่มันอยู่ที่เดียวกันนะแต่ไอ้จุ้ยสงสัยไอ้ฟิก
เหี้ย มึงก็เห็นอยู่ว่ากูทำอะไรอยู่เหี้ย
มันดึงพี่ไปแล้วพี่เอาของออกนะ
มึงจะดึงหาแม่มึงเหรออ่า
หน้าหน้าแม่งจ่อยอะ
สนุกเออ ดีจริงๆอ่ะ อืมเอาเลยนะตามไปมึงดึงกูไม่จัดละของ
ผมบอกเลยนะ ไอ้ฟิก ใกล้ข้างแล้ว
อ๋อ
ถ้ามันไม่จัดของผมจะไม่ดึงนะ
ขอให้เซิร์ฟมึงเจริญเจริญด้วย
เอากูตาย
เจริญเจริญยิ่งขึ้นขอให้มีคนเล่นศูนย์คน สาธุขอให้โดนยิงเซิร์ฟ ปิดเซิร์ฟหนี เหี้ย เสียงหัวพอใจ
อะไรวะ
เสียงหัวพอใจคือถ้ามันไม่จัดของผมจะไม่ไม่ดึงเลยจะไม่ยุ่งกับมันผมจะปล่อยมันไว้
ขำไง ขำหรอ มึงขำหรอมึงขำหรอไอ้เหี้ย
มึงขำเหรอ
ขำมากมั้งไอ้เหี้ยขำมากมั้ง
เอามาดิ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 เอามัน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  เออ
เหี้ย
ตายไหมนะ
ไอ้ตุ้ยเกือบแตกไอ้ตุ้ยเกือบแตก
รอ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 
ขำหาพ่อมึงไง
เกือบแล้วตายไหม
ไอ้นี่มามั่งดิเปลี่ยน
เหี้ย
feel เปลี่ยน feel
ย่านนะลูกอีดอก
พอไม่จัดของกูไม่ดึง
ขำพอใจ เอาสักหมัดไหม
เอาสักมันไหม
เอาสักหมัดไหม
มันคิดว่าเป็นแอดมินนะตอนเนี้ย
ลองได้นะไม่เสียหายหรอกหมัดกูอะ สักยกไหมนะ
เพราะว่าไอแอดมินแอดมินเซิร์ฟเวอร์เนี้ยส่วนตัวเขาลงมาแกล้งเด็กในเซิร์ฟประจำครับกูก็ไม่เข้าใจว่ามึงมึนอะไรขนาดนั้นนะแอดมิน
สักหมัดดีนะ เพราะว่าหมัดกูน่าจะอร่อยเนี่ยลองได้นะลองไหมล่ะ
เอ้ย
เอาไหมล่ะ โคตรอร่อยเลยอะหมัดกูอะ
นี่
อร่อยสุดๆอะ
ไอ้ฟิกมันนักเลงยังวะเดี๋ยวนี้
เหี้ย
ไอ้นักเลงยังวะฟิก
แอค แอคหาพ่อมึงนะ
โอ้โห
ควาย
User joined your channel.
ยิงกูมึงคิดว่ามึงแน่นะ
เอ้ยฟิก
ฮัลโหลฟิก
ว่าไงครับ
ทำอะไร
เล่นเกมครับ
เล่นเกมอะไร
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เล่นเกมอที แล้วคุณเดี๋ยวนี้คุณไม่เล่นจี
ผมรอมาจากของก่อน
ที เอ เลยใช่ไหม
เนี่ยผมอยากเล่นไม้พูเนี่ยคุณมาเล่นกับผมเลย
รอก่อน
ซื้อพี่อะไรอีก
ไม่จริงอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
เดิม
อ๋อแล้วไม่ทำเอาแล้วทำไมคุณไม่เล่นสนับ
มันจัดของไงวะ
สอบไปดิไหมพี่
เนี่ย ชวนเล่นไม้พูไง
โอเคมันจัดของนะมัน
ฮะอะไร
ไปไหมล่ะ
จัดของนะมันจัดของ
เนี่ยผมอยู่วอร์โซนเนี่ยคุณว่างไหม
มันจัดของมันจัดของ
ผมไม่มีไม้พูคุณเป็นไร
จัดของ
เอ้า
จัดของเหรอมึงจัดของเหรอมึง
อะไรอ่ะน้องอย่าแย่งกันไปไปไปเสร็จ stream เสร็จแล้วบอก
เฮ้จัดของ
สอบสอบโดนไหมพี่
จัดของโดนดิจัดของก็โดนกูดิ
สอบสอบสอบเซิร์ฟคอลิ
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
จัดของเหรอ
เหี้ยไม่แรง
อย่าไปเล่นเหรอพี่แต่แต่ไม่รู้
ไม่จัดของก็ไม่เจ็บ
เฮ้ยมึงมึงเป็นโรคเหรอ
จะสอบยังไงสอบยาก
ตอบง่ายตาย
พี่อดิตฮะ
ไอ้นี่แอดมิน
ไม่ยากหรอกแต่ว่ามันยังไม่เปิดสอบ
และและไอ้อ่ะฮะ
รอก่อน
โอเคพี่
ไอ้เชี่ยนั่นแอดมิน
พี่ปีครับพี่พี่ปี
และและไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
ได้ของเต็มเลยพี่
กูกูกูงงไปหมดละ
ไม่ไม่ผมลองแบบไม้พูหัวคุณ
ไอ้เหี้ยอะไรแอดมินและเหี้ยนี่ใคร
หญิงไม่พักเลยพวก
ไง
มึงเป็นโรคเหรอ
ลูกเอาไว้วะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแอดมินกับไอ้เหี้ยภูมิอ่ะ
เข้ากับน้อง
มึงบ้าเหรอมึงบ้าเหรอกู stream
ตาสว่าง
พี่ปีรับพี่หน่อยดิ
จู่ไอ้สัตว์เจ้ากูบิดแม่งดอกไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ควายไปไกลส้นตีนกูนี่กูยิ่งเหี่ยวข้าอยู่
ไอเนี่ยไอเนี่ยแอดมินและไอเหี้ยนี่ใคร
กูงงไปหมดไปหมดเลย
เป็นโรคเหี้ยยังหรอวะ
เออมันมันใครอ่ะ
มันใคร ไอฟิกงงอยู่นะว่าใคร
โง่จังว่าเล่นโง่
อันนี้จะเพิ่งหนึ่งมาเอาผมตามมา
เล่นโง่ไงจุ้ย
อ่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้มีสอนแผนกู
โอ้ช่วยตายอีกแล้วโอ้ช่วยตายไม่พักเลยอ่ะ
ไอเฮียนี่แอดมิน
พี่ปีตี้มาไหนพี่ปี
และไอเฮียนี่ใคร
ได้เกียรติครับ
ผมบอกเลยผมจะให้มันไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมน้องละช่วงนี้พี่ไม่ได้ลงคลิปเลย
โอ้โหกูตายแล้วกูตายของอยู่กูค้างเลยยันป้า เป็นโรคเหรอ ฮะ
ใจเย็นฟิก
เหี้ย มึงบ้าไง
เดี๋ยวผมเฉลยดีกว่า
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ว่าเป็นผม พี่พี่ว่าเองก็
มาดินรก
คนดูดูดูแม่งเล่นดิไอ้เหี้ย
นอนนะ
ดูแม่งเล่นดิ
ต้องอ่านหรอกไม่ต้องอ่าน
ผมบอกเลยผมพิมพ์ปุ๊บแม่งรู้เลย <laughs> มันเดินบ้าออกไปเลยอ่ะ มึงจะไปไหนฟิก ให้ผมไปหาที่ขังมันดีกว่า มันเดินออกไปบ้าข้างนอกเลยอ่ะ
เอาพอพออย่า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 
หาที่อยู่กัน
ตัวไหนอีกอะตัวไหนอีกอะ
เข้าในนี้ได้ปะวะผมกลัวอย่างเดียวผมเข้าไปแล้วแม่งออกได้เนี่ยแหละ โอเครู้มุมละ ออกได้ไหมหนอ โอ้ออกได้ไม่แจ๋วเลย
ไปไหนแล้ววะนะ
มันเดินบ้าออกไปแล้วอ่ะไงนี่ละกันเพื่อนรักมันเอ้าไอ้นี่ก็ปิด stream หนี
ไม่เอาไม่ไม่ได้
มันไม่ได้อ่านข้อความผมเลย
แล้วคุย
ไอ้เฮียนี่แอดมินและเฮียนี่ใคร
มีก็ตั้ง
แม่งงงอ่ะแอดมินอยู่อ่ะ
น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
เออเพราะเพราะพี่เพราะพี่ภูมิอ่ะ
ทีละการ
อะไรเนี่ยหายใจเข้าลึกๆเข้า เข้าเข้าลึกๆพ่อมึงอะครับหายใจกับแม่มึงนะ
โอ้โห
เออ กูค้างเลยเนี่ยมึงดูดิใครรับผิดชอบไหม
<laughs> มันค้าง
ปิ๊กรับตี้พี่ปิ๊กไอพี่ปิ๊กที่ผมมาหน่อยผมได้ของเนี่ย
พี่หลุดครับน้อง
เนี่ยพี่มาเอาของพี่ได้เต็มเลย
พี่รู้
ที่ไหนได้เฮียแอดมินไม่ลงมาแผนซ้อนแผน เล่นพวกแบบว่าลิงหลอกเจ้าเล่นเล่นแผนเก่งไงเดี๋ยวโดนกูไอ้เหี้ย
ลิงหลอกเจ้า
มันมันต้องโดนไงพวกเนี้ย
โดนกระทืบอ่ะ
โอ้โห ไอ้นี่มันนักเลงวะเฮ้ยผมคิดไอเดียใหม่ได้แล้วผมจะไปอยู่บนฟ้า ดึงไอ้ฟิกเรื่อยๆขึ้นบนฟ้าพอมันจะตกพื้นผมจะดึงมันกลับขึ้นมาลงมาใหม่วนอย่างนี้เรื่อยๆไม่ต้องให้มันได้เล่นโอ้ยเหี้ยเกรียนดีว่ะ คิดได้ยังไงวะกู ปั่นประสาทคนชิบหาย มาขยับแล้วมาขยับแล้ว
จะแดกอะไรกินเยอะๆอ่ะกินเข้าไปอ่ะ เหี้ยบอกกูหายใจลึกๆมึงบอกตัวมึงเองเหอะ
ไอ้เหี้ย
พี่มาพี่ฟิก
ที่ยิงหลุดก้อนเฉยเลย
มันตกแล้ว
อะไรขนาดนั้น อะไรวะ อะไร
มันมันโดนดึงเรื่อย
นี่มันก็ว่าคนอื่นไปทั่ว
อ้าวพี่โดนดึงอีกแล้ว
ๆอุ้ย
พี่โดนดึงอีก
เฮ้ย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 ยากูตกกูตกเฮ้ย ว้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายโคตรดีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟิกกลัวความสูงเหรอ
ที่ยาอ่ะ
เป็นแต๋วเลย
โอ้โหโคตรสูง
ปั๊มยา มึงต้องดึงสูงกว่านี้อีโง่เอ้ย มึงนี่มันโง่จริงๆโง่ได้ใครอะ วิ่งวิ่งวิ่ง
มันตกแรงยังวะ
ใครถึงประตูแล้วฟิ เฮึบเฮึบเฮ้ย ไม่ตายครับ
โอ้โหหน้ามืดเลยอ่ะ
ดูดึงกูดิ
แล้วคุย
โอ้โห อย่างสูง
พี่ตีผมมาหน่อยเลขหก
กูให้มันตาย
มันไม่ตายนะ
กูมันนี่มันตายไม่มีมันตายไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่น
เอ้าเฮ้ยเอ้ยขอบใจนะแต่หลังไม่ต้องว่ะไอ้สวะ
โอ้โห แรงจัด
เป็นเหลี่ยมมันหลอกมึงควายงู
ไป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  ไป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 เฮ้เฮ้
โอ้โหหน้ามืดแล้วอ่ะ เหมือนมันยังสูงไม่พอนะครับ
มึงดึงหาพ่อมึงไงเหี้ย
ไม่ได้เล่น
มีวันตายครับไอ้โง่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะ
อ่ะมาดิ
เฮ้ยกูไม่ตายครับมึงโง่ มึงนี่มันโง่จริงๆนะไอ้เหี้ยผมไหม
มันไม่ตายแต่มึงไม่ได้เล่นไงโง่
แต่ว่ากูดูแล้วกูเห็นมึงนะมึงโง่ว่ะ กูมันไม่มีวันตายกูเป็นอมตะถึงมึงจะดึงกูสูงแค่ไหนกูอะเป็นพระตาเทพเจ้าไม่มีวันตายตกลงมาไอสัตว์มีแรงโน้มถ่วง
เฮ้ย
แรงโน้มถ่วง เหี้ยลิ้นพันกันให้ลิ้นพันกันไอ้เหี้ย
อุ้ยใกล้ตายแล้วทุกคน
เป็นเหี้ยอะไรครับ
บอต้องสูงจะจัดเลยอ่ะ เพลงบาค้างขึ้นไปก่อนแล้วกัน
ทีหลังก็อย่าดึงนะ ขอบใจ
หรือว่ามันสูงได้แค่นี้วะ
อะไรเนี่ยไอ้บูธตัวตึงโอ้ย
สูงได้แค่นี้ครับทุกคน
โอ้ย
มันจัดของอยู่มันจัดของอยู่
ตัวตึงพ่อมึงอะไอ้ภูมันโง่นะเห็นไหมน้องเขาก็รู้ เองรู้ได้ไงน้องรักว่ามันโง่มันดึงพี่ไม่ตาย
มันลอยอยู่
มันก็รู้ว่าพี่เป็นเทพเจ้า แต่มันก็ยังโง่ดึง
มันเดินไม่ได้
แล้วมึงยิงกู
เลขหก
มันยิงผิดแม่
เรียกอะไรนะ
เลขหกครับ
เอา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  เอาเอา เอาไอ้เหี้ยนี่ อ่า บังลูกกระสุนแทนลูกน้องมึงเหรอ
มันโง่ไม่มีทางสู้พี่
เอาเอา เฮ้ยมึงดึงกูลงดิกูจะเล่น เอาดิกูดินะเอาดิกูดิละ
มึงดึงกูดิกูจะเล่น
เฮียมึงดึงมาหาพ่อหาแม่มึงเหรอฮะ ลูกอีสัตว์เดี๋ยวกูบิดแม่งเลย
ต่อมา
เฮีย
ดีแล้วนะ
อืม
บ๊ายบายคิดดีด้วย
ยิ้มเสน่ห์
ทำไมแล้วฟังฉันบ้าง
ใจเย็นฟิก
พี่เป็นไรเพื่อน
พอ นะ
โอ้ยพี่
อะไรได้
บ้าข้าง
มันมันคิดว่า ไอ้เหี้ยผมหาช็อตไหนรู้ป่ะว่าหาช็อตที่มันบอกว่า เอ้าไอ้เหี้ยนี่แอดมิน เอ้าแล้วไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะจนแบบถ้าผมไม่พิมพ์มาผมว่า มันก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นผมเพราะทุกวันเนี้ย มันโดนหลายคนแบบแกล้งเยอะมากคือแบบ หลายชีวิตอ่ะที่หวังเอาชีวิตมันอ่ะแต่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปผมก็จะไปซัดน้ำผึ้งมะนาวสักสิบแปดถังแล้วกันไม่ไหวและคอจะพังนะบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจะพยายามลงคลิปบ่อยๆขึ้น